สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับคุณ KruPookky นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะคุณ KruPookky นะคะ จะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเสริมนะคะ ที่คุณ KruPookky นะคะปริ้นใบงานให้นักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเสริมมาเลยค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 3 นะคะ ดูที่ขวามือนะคะ คุณ KruPookky เขียนหมายเลขไว้ด้านบนอยู่นะคะ เปิดไปที่หน้า 3 นะคะ หลังจากที่เราเรียนสระโอไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณ KruPookky นะคะ จะให้นักเรียนลองเติมคำสระโอ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ คุณ KruPookky นะคะจะให้มาเป็นรูปภาพนะคะ ภาพหนึ่ง แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เติมพยัญชนะลงไปนะคะ ดูคำแรกนะคะ สระโอกับบอใบไม้ใช่ไหมคะ ภาพบอใบไม้ บอโอ โบ บอใบไม้กับสระโอนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ภาพอะไรคะ ปลากับสระโอ ปอปลากับสระโอนะคะ ปอโอ โป นะคะ ต่อไปค่ะ พอพานกับสระโอ ข้อที่3นะคะ พอโอ โพ นักเรียนเขียนสวยๆนะคะ ต่อไปค่ะ รูปคอควายกับสระโอ คอโอ โค ต่อไปค่ะ หอหีบกับสระโอ หอโอ โห พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมระบายสีแล้วก็ฝึกอ่านคำสระโอให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่4นะคะ วันนี้คุณ KruPookky จะให้นักเรียนทำ3หน้านะคะ หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ผสมด้วยสระโอ ถ้านักเรียนกลัวจำไม่ได้นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดที่เราเขียนวันจันทร์นะคะ ขึ้นมาเปิดดูได้นะคะ เขียนคำสระโอลงไป แล้วก็นักเรียนก็อย่าลืมระบายตัวโคให้คุณครูให้สวยๆด้วยนะคะ หน้านี้คุณครูไม่พาทำนะ ให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำไปเติมให้มันตรงกับรูปภาพนะคะ มีคำว่า บอโอ โบ คอโอ โค นอโอ โน ลอโอ โล มออามา โลมา ถอโอ โถ ยออายา โถยา มอโอ โม หอโอ โห โมโห นักเรียนดูภาพแรกนะคะ ภาพโคใช่ไหมคะ คำไหนเอ่ย คำว่าโค คอโอ โค คอควายกับสระโอ นักเรียนก็เอามาเติมนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพโบ บอโอ โบ ต่อไปค่ะ โลมา ลอโอโล มออามา โลมา ต่อไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขวดยา นักเรียนวาดขวดยาลงไปด้วยนะคะ โถยา ถอโอโถ ยออายา โถยา โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห นักเรียนอาจจะวาดเขาโมโหนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ โน นอโอโน โนก็แปลว่าไม่นะคะ โน โค โบ โลมา โถยา โมโห โน พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมระบายสีแล้วก็ฝึกอ่านให้ KruPookky ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ KruPookky ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ